เด็กชายกนกพลพวงทองครับ เลขที่ 12 อยู่ม.1/10 ครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายธนกิจเอี่ยมกัดครับ เลขที่ 7 ม.1/10 ครับ
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายณัฐการสุวรรณภา เลขที่ 5 ชั้นม.1/10 ครับ ชื่อกิจกรรมไข่ลอยน้ำ จุดประสงค์ เพื่อให้รู้และเข้าใจการเกิดจมลอยของไข่ไก่เกี่ยวกับความหนาแน่น อุปกรณ์ไข่ดิบ2ฟอง แก้วน้ำ2ใบ น้ำเปล่า แล้วก็เกลือ การทดลอง เทน้ำเปล่าใส่ลงไปในแก้วใบแรกจากนั้นวางไข่ใบแรกลงไปในแก้วน้ำ จะพบว่าไข่จมลงไปอยู่ด้านล่างก้นแก้ว ถ้าไข่ไม่เสีย ส่วนแก้วใบที่สองเทน้ำร้อนลงไปใส่เกลือ4-5ช้อนโต๊ะ ละลายให้เข้ากัน รอจนน้ำเย็นลงและใส่ไข่ใบที่สองจะพบว่าไข่ลอยขึ้นมา คำอธิบาย หลักๆเลยคือความหนาแน่นโมเลกุลทั้งไข่และน้ำ โดยเฉลี่ยไข่จะมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำเปล่า ไข่จึงจมลงไปแต่เมื่อเป็นเกลือที่ทำให้ความหนาแน่นของไข่ลดลง จึงทำให้ไข่ไม่สามารถตกลงไปถึงด้านล่างได้
อ่ะเปิดคลิป เปิดคลิป
ต้องไปเปิดที่คอม
แล้วคนอธิบายก็อธิบายตามคลิป
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูพลอยนะคะ วันนี้ค่ะก็มีกิจกรรมสนุกๆให้เด็กได้ทำกันที่บ้านนะคะ ก็เป็นกิจกรรมง่ายๆเด็กๆสามารถทำได้ไม่ยากเลยนะคะ ก็สามารถทำร่วมกับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านได้เลย วันนี้เราจะมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์ไข่ลอยน้ำ เดี๋ยวเรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ อันดับแรกนะคะนี่คืออะไรคะ น้ำเปล่า
เอาน้ำมาด้วยนะครับ
อะไรคะเด็กๆเกลือค่ะ
เกลือ
อะไรคะ
ไข่ครับไข่
ไข่ไก่ค่ะ ซึ่งไข่ไก่นะคะเดี๋ยวเราจะใช้ทั้งหมด2ฟองด้วยกัน
2ฟองนะครับ
ปิดเสียงดิ ปิดเสียงในคลิปอ่ะ
มีแก้วเปล่า
ปิดเสียง
2ใบด้วยกันค่ะ
ทดลองนะครับเอาแก้วมาด้วยนะครับ2ใบ
ปิดเสียงไหม
ปิดเสียงในคลิปแล้วก็ให้เพื่อนอธิบายแทน
เอาช้อนมาด้วยนะครับ
เตรียมช้อนขอเตรียมช้อน
เตรียมช้อนมาด้วยนะครับ
เปิดเสียงอย่าง
เอาแก้ว2ใบนะครับ วางไว้ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปนะครับ แต่เขายังไม่เติมครับ นี่ครับเขาเติมนะครับ
ให้เทน้ำเปล่าไปที่แก้วแรกนะครับ แล้วก็ให้เทน้ำเปล่าอีกแก้วหนึ่งแบบนิดๆนะครับ ไม่ต้องเทเยอะมากนะครับ แล้วก็เอาเกลือมาผสม เอาใช้4-5 ช้อนโต๊ะครับ เราอธิบายเลย แล้วก็ ให้เอาไข่ ใส่เข้าไปในทั้งสองแก้วครับ ก็คือ น้ำเกลือใช่ ก็คือ เพราะว่า โทรศัพท์
อ่ะทำไมมันถึงลอยทำไมมันถึงจม
เพราะว่าน้ำเกลือจะไม่จมแต่น้ำเปล่าจม
เพราะอะไรล่ะ
เหตุผลเพราะ
อ่ะตัดจบเร็วเจอในการทดลองครับ เร็ว เจอกันในการทดลอง
แต่น้ำเปล่า
จบการทดลอง